ไฮ วันนี้ก็มาอีกแหละ ก็คือเรา มา unbox ฮิโรโนะของ Shelter ซึ่งมันเป็นคอลเลกชันเดิมที่เคย unbox ไปแล้ว ก็คือตัวที่อันเคย unbox แล้วจะเป็นตัวนี้ นี่มันจะเป็นน้องคลอดอนคอร์เดอไลมันเป็นน้อยเนี่ย ชื่อน้องอะไรนะ มันเป็นน้อง ป้ายไฟจราจรอะกลวยจราจร ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น เป็น เป็นบล็อกที่พี่ที่ทำงานเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเว้ย ก็คือเป็น pre-birthday นั่นเองนะคะ คือตอนนี้ยังไม่ถึงวันเกิดเราแต่ว่าเขาก็ซื้อให้อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบรู้ว่าชาวเราชอบแบบฮิโรโนะอะไรอย่างงี้ เออ ก็เออดีใจ ซึ่งจริงๆแล้วอะ จริงๆก็ลึกๆแล้วก็อยากให้มันซ้ำกับตัวนี้ แต่ถ้าถามว่าถ้าซ้ำกับตัวนี้จะทำไงเราก็จะไม่ขายต่ออยู่ดี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่เขาซื้อให้อ่ะ แล้วมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจเราก็จะไม่ขายต่อ ก็จะเป็นน้องแฝด ก็ได้แฝดเพิ่มก็ไม่เป็นไร โอเค แต่ว่าเราก็มาลุ้นว่าจะได้ตัวไหน เราอยากได้ใช่ไหม สิ่งที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ อยากได้ จริงๆอ่ะ คอนี้เราชอบทุกตัวเลย อืม ก็เลยคิดว่าแบบถ้าได้ทุกตัว ก็ดี เออ แต่แต่จริงๆก็อยากได้นกฮูกนิดๆเหมือนกัน เออ ถ้าได้นกฮูกก็ก็โอเค แต่ถ้าได้ตัวอื่นก็โอเคเหมือนกันอะไรเงี้ย เออ feel นี้ อ่ะ มา เดิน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  ดึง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 โอเคจะไม่เปิด เราจะไม่เปิดการ์ดก่อน เอ๊ะ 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 <laughs> เฮ้ย ไม่หรอก วิ แทนแทนแทนอ๋อได้น้องเทียน เอ้ย น่ารักได้น้องเทียน เดี๋ยวนะ อุ้ย น่ารักจัง เดี๋ยวนะ ทำไมน้องเทียนถึงไม่มี เอ้ย มันมีปะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย นี่ นี่ ได้น้องเทียนแฮะ เอ้ย น่ารัก น้องเทียนก็น่ารักแก คือน่ารักดี อ๋อ น่ารักจังเลย ดูสิ เดี๋ยวดูน้องอีกตัวหนึ่งที่ฉันได้ก็คืออันนี้ อ๋อ อ๋อ น่ารักจังเลยอ่ะ ดูดีแบบว่าน้องแบบ อืม น้องเทียน โอเค เลิศ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ด อืม เป็นแบบที่ถือ candle เป็น candle holder อ๋อ น่ารักจังเลย โอเค ขอบคุณมากค่ะ พี่กิฟต์ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยตลอดไป เย้ ชิบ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  เย้ เย้